ท่านผู้ชมคะธุรกิจที่ถือว่าเก่าแก่นะคะ แล้วก็ต้องฝ่าฟันปัญหามาในหลายรอบมากเนี่ยนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คือธุรกิจโรงแรมนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่ 3 นะคะ ต้องถือว่าเป็นครอบครัวที่เป็น pioneer เป็นตำนานของธุรกิจโรงแรมในประเทศไทยเลยค่ะ ก็คือทายาทของโรงแรมดุสิตธานีค่ะ ในวันนี้แขกรับเชิญนะคะ คือคุณศิรเดชโทนวนิกนะคะนามสกุลอาจจะคุ้นๆนิดนึงนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทอาศัยโฮเทลค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องเรียกแชมป์นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ใช่ครับ
ก็ผู้ชมไม่ต้องสงสัยเนอะก็อาหลานกันละค่ะค่ะ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
จะถามแชมป์เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นทายาทรุ่นที่ 3ก่อนของธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจหลัก
ครับ ครับ
นะคะของประเทศเหมือนกันเพราะเราเป็นประเทศท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เรียนรู้อะไรบ้างตั้งแต่คุณย่าคุณพ่อจนถึงแชมป์ค่ะ
ครับ ครับ ใช่ฮะก็ตามจริงธุรกิจเราก็มันก็มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหมฮะโดนทั้งแบบเรื่องที่ดีเพราะว่าตามจริงคือประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมามากที่สุดของโลกเลยกรุงเทพนี่ก็ติดอันดับต้นๆเลยเทียบสูสีกับพวกลอนดอนหรือว่าที่นิวยอร์กหรือว่าปารีส
ใช่ใช่ใช่น่าภูมิใจมาก
ใช่ไหมครับใช่ฮะซึ่งเราก็ต้องคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่เราควรจะภูมิใจแล้วก็แต่แน่นอนมันก็ทั้งเจอทั้งร้อนทั้งหนาวมานะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่องการเมืองหรือว่าตอนนี้ก็มาเจอโควิดอีกเนี่ยคือเราก็ต้องลองคิดดูว่าจะทำยังไงให้ทำให้เหมือนกับแบบ
อืมแน่นอน
business model ของเราหรือว่าโรงแรมของเราเนี่ยมีสภาพคล่องเวลาเราเจออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ตอบสนองกับมันได้ค่อนข้างที่จะเร็วอะครับ ครับ
ทีนี้แชมป์เองเนี่ยในช่วงหลังนี้เลยนะคะ มันก็มีความบูมของธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมก็ enjoy มาก
ใช่ครับ
แต่ว่าของดุสิตอะค่ะเราได้พัก
ครับ
ถูกไหมคะ เพื่อที่จะเป็นอีกยุคหนึ่งของดุสิตตรงนั้นค่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ฮะเพราะตามจริงตอนนี้เราก็
ในตอนนี้ได้ช่วยอะไรในดุสิตใหญ่บ้างอะ
ครับคือตอนนี้เราก็ตามที่เห็นฮะเราก็กำลังจะทำเป็น development ใหม่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมเพราะว่าตามจริงเราก็ได้ทุบดุสิตธานีกรุงเทพที่เป็นที่เก่าไปนั้นก็เป็นหนึ่งในยังไงครับเป็น
ค่ะ
institution หรือเป็น legend เลยเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เสร็จแล้วมาก็โอ้โหเราก็ รับแขกท่องเที่ยวชาวต่างชาติมามากมายแต่ว่าแน่นอนคือพอตำนานตอนนั้นปิดไปเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่าโอเค
ใช่
generation ยุคใหม่ๆเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างประสบการณ์ที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นประสบการณ์ที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาชอบไม่ว่าจะเป็นห้องที่ใหญ่กว่า
รสนิยมถูกไหม
รสนิยมใช่ฮะตอนนี้คือคนรุ่นใหม่ๆก็จะมาสนใจในแง่ของประสบการณ์มากขึ้นคือเราต้องดูว่า customer journey หรือว่า customer behavior เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถดีไซน์โรงแรมออกมาให้ตอบสนองสิ่งพวกนี้ได้ยังไงโดยที่แน่นอนเราไม่ลืมสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำมา อะไรที่เป็น value ที่เราสามารถดึงมาแล้วก็ใช้ได้เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่องศิลปะหรือว่าในแง่ของการพวก service ที่เราสามารถที่จะให้ได้ เราก็ยังคงเอาไว้อยู่ แต่ว่าแน่นอนในการใส่อะไรใหม่ๆเข้าไป หรือว่า innovation ที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยเราก็อยากจะผสมผสานมันตรงนี้ด้วยครับ
ก็เท่ากับแชมป์มาถูกจังหวะในจังหวะของการเปลี่ยนแปลงของโลกเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโรงแรมเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับใช่ครับถูกต้องฮะ
ค่ะ ก็เลยตอนนี้เนี่ยเราพูดกันเรื่องของโรงแรมชื่ออาศัยต้องเล่าแล้วมันเป็นไงมายังไง
ครับ ครับ ใช่ฮะอาศัยตามจริงก็จะเป็นที่เราเรียกว่าเป็น lifestyle hotel นะครับผมก็คือตามจริงเนี่ยเราไม่ได้มองเราว่าเป็นคือตอนนี้เราคิดว่าเวลานักเดินทางเดินทางไปที่ไหนเนี่ยเขาไม่ต้องการที่อยู่ในโรงแรมอย่างเดียว เขาต้องการเหมือนกับใช้โรงแรมให้เป็น springboard ของการของประสบการณ์ของการไป explore การแบบเหมือนกับแบบไปตามแบบถนนเล็กๆน้อยๆแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเออเฮ้ย location นี้เนี่ยที่อยู่ในเยาวราชเนี่ย มันมีอะไรให้แบบให้ดูให้ทำเยอะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ถือเป็นที่แรกของอาศัยถูกไหมคะ
ใช่ครับผมถูกต้องฮะเราก็เลยคิดว่าเออเราจะดีไซน์โรงแรมเนี่ยให้มันเป็นแพลตฟอร์มของประสบการณ์ได้ยังไงแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่สำคัญ แล้วเราก็เลยคิดว่าการที่เป็นโรงแรมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่เป็น full service ก็ได้ เพราะว่าที่เราเคยทำมาเนี่ยเป็น full service โรงแรมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นดุสิตธานีหรือเป็น D2
ต้องมีห้องอาหารมีทุกอ
ใช่ต้องมีห้องอาหารมี swimming pool มี
ย่าง
concierge คือเราก็เข้าใจว่าสมัยก่อนก็คนก็อาจจะชอบอะไรอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือทุกอย่างเราอยู่ในโลกของดิจิทัลทุกอย่างมัน information มันอยู่ในแบบโลกของเทคโนโลยีไปเรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะไปไหนเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ไปถาม concierge แล้วถูกต้องไหมครับ เราก็จะมองดู Google หา หรือว่าเราจะไปตามพวกแบบโซเชียลมีเดียตาม recommendation ของพวกบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าอันนั้นเนี่ยมันไม่อะไรที่เราคิดว่ามันจะต้องจำเป็นอีกต่อไปของโรงแรมอย่างเช่นที่นี่นะครับผมของ Lifestyle Hotel เราก็เลยเหมือนกับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองทำคอนเซปต์ที่มันจะตอบสนองความต้องการของคนยุคใหม่อะครับ
คืออยู่ๆเราคิดว่าเราอยากทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่อันหนึ่งเพื่อตอบไลฟ์สไตล์ของคนหรือว่าทางบอร์ดหรือผู้บริหารดุสิตบอกว่าเอ๊ะเปิดอีกแบรนด์หนึ่งอันไหนมาก่อน
ครับ ถูกต้อง ตามจริงต้องบอกว่าเราอันนี้มันเป็นไอเดียแรกของทางCEO ของเราอะครับคือคุณสุภจีนะครับผมท่านก็มาบอกว่าแบบเออเฮ้ยทำไมเราโรงแรมอื่น
อืม อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบพวกเพื่อนๆบ้านเราเขาก็มีโรงแรมที่เป็นไลฟ์สไตล์อย่างนี้ออกมากันค่อนข้างที่เยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบโรงแรมที่เป็นจากที่ยุโรปหรือที่อเมริกา แต่ว่าในแง่ของ Asian โรงแรมเนี่ยยังไม่มีใครทำออกมาเลยเพราะว่าแหมเราเป็นคนเอเชียเรารู้ว่า service ที่เราให้ลูกค้าเนี่ยมันก็เป็นดี top ของโลก เพราะฉะนั้นทำไมเราจะไม่ให้ full service ล่ะแต่เราก็เลยกลับกันคิดว่าแบบเออเฮ้ยแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราเป็นหนึ่งในแบรนด์แรกที่เป็น
อืม
Asian แบรนด์แรกเนี่ยที่ทำอย่างนี้ออกมาเนี่ยมันก็น่าจะน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับอะไรเงี้ยคุณสุปจีก็เลยให้โจทย์มาบอกว่าทำไมเราไม่ลองทำอย่างนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันก็จะได้ตอบสนองกับพวก
ค่ะ
millennials ด้วยนะฮะนักเดินทางสมัย
อืม ค่ะ
ของคนสมัยใหม่ ก็พอได้โจทย์นั้นมาเราก็เลยต้องมานั่งดู business model แล้วว่าโอเคทำยังไงให้โรงแรมเนี้ยมันมี profitability หรือว่าในแง่ของ margin เนี่ยที่สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งมันก็มาตอบสนองในแง่ของตัว limited service อีกนะครับผมซึ่งเราก็เลยเนี่ยมาผสมผสานกันดูในแง่ของเทรนด์ของโลก แล้วก็ในแง่ของ business model ที่เราอยากจะทำด้วย
อันนั้นคือก่อนโควิด
ใช่ครับ อันนั้นคือก่อนโควิดตอนโลกยังสวยงามอยู่
ค่ะ แหมคุณผู้ชมคะกำลังน่าสนใจเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำธุรกิจกับทำเลที่มีศักยภาพสูง ย่านเยาวราช ซึ่งโรงแรมอาศัยจะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนบ้าง และผู้บริหารรุ่นใหม่จะมีการวางกลยุทธ์ธุรกิจอย่างไร โดยเฉพาะในท่ามกลางโควิดที่เกิดขึ้นเป็นระลอกอย่างต่อเนื่องเช่นนี้